สองแม่ลูก
ตื่นโอ้ยพี่น้องสบายดี
จะแม่นซาด กำลังสิพาผัวแม่ไปรักษาโต
โดยพี่น้อง
ไปหาหมอ แต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
สิ่งแรกนะคือสิไปหาหมอทางไสยศาสตร์ก่อนพี่น้อง
ก็กำลังเดินทาง
หลายคนก็คอมเมนต์มา เสพไหม สูบไหม เอาตรงๆนะ มันน่าจะเคี้ยวกินนั่นแหละ จบนะ
มันกายสูงกาย
เออ
โดย
ขี้เกียจพูดแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
บ่อยากปิดบ่อยากบังบ่อยากปกปิดแล้วความจริงซะ
เป่าความจริง คำผัวนะอยู่ในภูขานะบริคอยเป็นพัดออกมาหาขาลงทางหน้านะเป็นพี่น้องเอ้ย บอกว่าบอลออกรถหน้า
มันมีคนพามันสูบ จะเป็นกูหึนคัก
บอกว่าบอกรถหน้าได้เจ้าอยู่บ้าน ไปบ้านอยู่บ้าน
ฮอดไสแล้วเนาะ เตรียมตัวฮอดไสแล้ว อันน่ะเขาเจ้าเตรียมตัว
บอกว่าจะออกนอนหน้าเด้อเมียบอก
เขาเจ้าถ่าเฮาแต่เฮิงแล้วแม่เอ้ย
โดย
ของติดต่อกันบ่ได้
เนาะ บอกของบทคือ
<coughs>
เอาทางมึง ถ้ากูว่าอยู่เฮือนกูแล้ว มึงสิออกทางนั้น หมอนมันวางอยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ตาหมอก็บ่จักฮอดชื่อใด
เงียบสุด แต่บ่จะถือไปถามอันนี้ได้เฮากะ
จักชื่อว่าแนวใดตาหมอก็ได้อีหมอนก็ฮ้องแต่ลุง
ถ้าอ้วนลงหอรถถ้าอ้วน
ผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
ใช่
ผู้ชายแต่ว่าจังฮ้องลุง อยู่ทางเข้าบ้านนาใต้
เอาบอยพาไป
โดย
เออ
ไปพอดีแล้วอะไรก็ได้เห็ดน้ำก็ได้กระโดด
อืม อืม
จะสิเฮ็ดแนวใดล่ะอยู่นำกันกินนำกัน
นั่นแหละพวกข้าวแหละ
เห็ดได้เขาก็มาจักทางมาจักเทชีวานะ
อืม
ตัวเองมันก็อั้นอยู่มาจักเทเขาคิดออกชอบของเขาเลยอยู่ซื่อๆอยู่
ลูกสาวกันอยู่สองมื้อ <laughs> ถ้าเห็นอะไรใด
อืม
สบายดีพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง ฮะ ขึ้นไปนอนแล้วเนี่ย
ปิดประตูให้เฮาหน่อยพี่ ปิดประตูแหน่ปิดประตูรถ เออ
ไปถ้ากันไปไปไปนำเองแต่ว่า เอาไปนำเลยแล้วจ้ะ
มาดิพี่น้องสิพาลูกชายไปหาหมอ
ได้นอนอยู่
ได้นอนอยู่เมื่อคืนนี่นะ
ได้นอนก็นอน
เมื่อวานนี่ก็ได้นอนอยู่เมื่อวานนี่
ว่าผู้แม่น่ะได้นอนอยู่บ่
บัดตอนอัน
เที่ยง
ข่อยน่ะบ่ได้นอนข่อยซ้อมอยู่
จักสิพ้อหรือบ่พ้อเราเพิ่นมีนาสองทุ่งว่าซั่น
ซ้อมแล้วข่อยได้ลุกข่อยได้มาซ้อมเงินพ่อซ้อมเบิ่ง
เราไปดำนาแล้วก็บ่มีผู้อยู่เฮือนแนวเฮือนบ่ได้อยู่ในบ้านเฮือน
ไว้เนี่ย เราอยู่ผู้เดียวว่าใช่
อยู่นอกหมู่ผู้เดียว
ถามหาก็จะสิมันชื่อจังไดชื่อจักซ้ำมันบอก
น้อยแม่สอนเลารู้อยู่บ้านอันนี้นะไปถามก็ได้ดอก
เออ แน่
ข่อยก็ฮู้จักบ้านเขาก็ไปเลย
บ่ได้ไม่สอนรู้จักอยู่บ้านแล้วก็
วัน
อืม
ถามไทบ้านเขาเนาะ
นั่งเฮียนเขาก็ฮู้จัก
บ้านนาใต้
ถาม
แต่ใต้
ถามไปนั่นแหละเขาบ่จัก
ทางเล่บ้านนาใต้
ทางแหล่ไปแต่เขาก็ถามอันนี้เขาบ่จัก
อืม
ไปล้างหน้าบ่น่ะ
เขาก็เอากันหลุด
มันก็ลุกมาลองงองแงงคืออยู่ได้เนาะ
อืม คืนแต่
มันเว้าอยู่เมื่อคืนนี่นะ
บ่ได้เว้ากลางคืนมาน่ะบ่ได้เว้า ปัดแจ้งมาสวยตื่นกันกระถึก
ใส่เลย
เอออะไรเลย
คืนก็ยังเว้า
คนปกติ
คนนั้นสิมาเด้ใจสิขาดแล้วพอเลย เฮานั่งนี่ โอดเอาบ่ขาดดอกนั่นก็มา โอ้ย
ถามหาไผถามหาแม่ใหญ่ซ้อนน่ะ
ฮะแม่น คือฮ้อนแห้งแท้ๆ
คิดฮอดแม่ใหญ่ซ้อนใจสิขาด
เอายังใช้จ้ะวะ
มันมาก็
หากี่ชอน
ไปตามหาอีแม่นะ
โอ้
โอ้
นั่นมา แล้วสิมาแล้วยังอาบน้ำบ่ะ ห้วยเขาว่าเฮิงแต่
ได้
ของมื้อคืนนี่นะ เฮาบ่ได้เข้ามา เพราะว่าเฮาเมื่อย เฮาเพลีย เฮาก็บ่อยากมาปานใด เฮาก็สภาพเฮาก็เนาะ เมื่อยเพลีย ของบ่ได้นอนมื้อนั้นเด้ มื้อพากันนั่นแห่ไปแห่มานะ
เจ้าก็บ่ได้นอน ข้อยก็ได้นอน เขาแห้งบ่ได้นอนพอดี
เนาะ
แห่มานะ
งีบหน่อยเดียวตื่นมาไปดำนาต่อ
พ่อว่าลูกพ่อก็สู้ๆ เฉยๆ แล้วพ่อก็ได้
แม่ชอนเมือแล้ว โอ้ย มีแฮงดีใจ มันยังจะดีใจหัวของแม่เฒ่าเฒ่าเนาะ หัวดีใจ ดีใจหยังบอกแม่เฒ่า ห้อยของเมียมา เพิ่นว่า
นี่หัวใหม่
เอาเมือก่อน
นี่นะหัวดี หัวดี
กอดคอไปให้
เมื่อไรไง เฮือนเอาข้าวสารเขายังมาวัด ถ้าเฮาบ่นอนเฮาก็
เอามา อยากแพงไว้เบิดเฮาว่า เดี๋ยวโลดเขามาแพ้น่ะ ไปนอนเฮาก็มา เนี่ย บัดนอนก็สิรูปหน้ารูปหลัง
ทางผู้พ่อก็เบาหวานนะครับ
แม่นแล้ว เบาหวานพ่อก็ว่า มันได้ไปนำยากอยู่แล้ว นำทางก็ยาก งัวยากควาย ได้ ลูกป้าก็ยังไปนำ
เบิ่งสภาพมัน เออ หากตอนนี้มันโอเคแน่เนาะนะ มันบ่ปากบ่เว้า
เนาะ
เดินทาง
นี่
ล้าง
เกิบยังก็น้อยแท้จนฮีบเขา
ล้าง ล้างเลยหนานะ
ล้างอะ เนี่ยมันก็ล้าง
ไป
ดีเพิ่นได้ไหม
สบายดีป้าลุง
เออ คืนมาหน่อยหนึ่ง ขึ้นรถ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนี่
ขึ้นมาเลยถ้าเอาไว้ทางนี้
เออ มีอัน FC มาคอมเมนต์ว่าอีแม่สอนใส่ของมา
โอ้ย ไปเที่ยวสิได้ไปอันนี้ได้นี่อ่ะ
เออ
เอาก็จะเป็นจบจะเป็นดีก็ได้ก็เนาะ พาลูกพาหลานไปเที่ยว
เออ แม่น
แม่สินั่งอยู่นอกพี่เด้อ โอ้ เรื่องนั้นก็มาเอาข่าวสารอยู่เรื่องนั้น
เอาวะ
สบายดีป่าลุง
มันเห็นข้างหลัง มันเห็นข้างหลัง จับมันสิ โอ้ย เป็นสีหน้ามันนี่เนาะ นี่
มือกล้องไม่บ่
อย่าให้เขาเห็นปากมึงเด้อ เขาสิย้าน
ຜູ້ມາລ້ຽງນ້ອຍໆ ຫວ່າງຫັ້ນນະບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ ໂຕໜຶ່ງອັນກໍໄດ້.
ບໍ່
ກໍອ້ວນຄືກັນ. ອັນນີ້ໂຕລ້ຽງໃໝ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ແລ້ວຈັ່ງລ້ຽງເອົາ. ອັນນີ້ສູງກິນມາລູກຄ້າ.
ມາແຕ່ບ້ານດຽວ.
ບໍ່
ຫຼານພໍ່ໃຫຍ່ດາວຫັ້ນນະພໍ່.
ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຫຼານພໍ່ໃຫຍ່ດາວເຮົານີ້.
ຫຼານພໍ່ໃຫຍ່ດາວ
ຫຼານບັກສ່ຽວຄິງ.
ແມ່ນ.
ນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ເມື່ອຄືນນີ້?
ໄປເຮົາກໍ
ບໍ່ແມ່ນມັນເຮີຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ມາເລີຍ.
ຫາກຈັກບໍ່ ບໍ່ນັ່ງຮຽງດຽວໄປ.
ໂອ້ ປົກກະຕິຢູ່ແມ່ ດຽວນີ້ນະ ປົກກະຕິຢູ່.
ພີ່ນ້ອງ
ຕອນນີ້ປົກກະຕິຢູ່.
ຕື່ນນອນຈົນມາປຸກເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນອນນັ້ນໝູນບ່າເມຍພຸ້ນ. ເອີ
ອັນຄືນນີ້ເຈົ້າກິນຢູ່ນ້ຳຂ້ອຍຕົ້ມຫັ້ນ?
ມັນປົກກະຕິແນວນັ້ນ.
ຮະ? ບໍ່ໄດ້ກິນພໍດີ. ໂອ້ຍ ເຫຼືອແຮງກໍກະຈົກກະໂຈຍມາ ເຫຼືອກະຈົກກະໂຈຍໃຫ້ເຊົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ໄດ້ກິນ
ເພິ່ນລົງໄປເອົາຫຍັງເນາະ?
ເສື້ອກໍຄືວ່າຫຼາຍໂຕເຈົ້າກໍຄື ເສື້ອອັນເວດນັ້ນຈະບໍ່ໄດ້ນຸ່ງເອົາບໍ່?
ບໍ່ ອຶ້ງໃໝ່ໆ ໃສ່ແວ່ນຕາ.
ພີ່ນ້ອງ
ແມ່
ຮະ?
ມັນໂອເຄຂຶ້ນຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍເປີເຊັນເຕີບເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຕ້ອງຊວນມັນເວົ້າແມ່.
ບໍ່ ມັນນອນໄປໂລດ. ຢາກນອນກໍນອນໄປໂລດແຫຼະ. ອັນເຂົ້າໄປລ້າງໜ້າກະ ເຈົ້າຊິລ້າງເອງບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ ເຈົ້າລ້າງໃຫ້. ເລີກມາພີ້ນະ.
ເອີ ໃຫ້ມັນນັ່ງໄປເບິ່ງ ໜູນຂາບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ມັນແຄບ.
ບໍ່ໄດ້ໜູນຂາແລ້ວ.
ຖ່າຍຈັກພີ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພວກກຳລັງຊິເດີນທາງ ເດີນທາງທາງຍາວທາງໄກ ກໍປອດໄພຮອດເຖິງເດີພີ່ນ້ອງ.
ຜົວເມຍໄຫ້ເບິດມື້ເບິດເວັນ ຜົວເປັນ ລູກມັນນັ້ນ ມັນໄປລາດພະເຈົ້າຢູ່ເຮືອນນີ້ ອີພໍ່ແບ້ພໍ່ແມ່. ວານນີ້ນະ.
ນັ້ນແຫຼະ
ໄປໄລ່ຈັບເອົາມັນຢູ່ພຸ້ນ ມັນຄິດຮອດເຈົ້າ.
ຢ່າຄືຄົນຖືກສະໜອກສະເໜ່ນີ້ແຫຼະ.
ອີແມ່ໃສ່ຂອງມັນບໍ່?
ຖືກສະເໜ່ກໍສອນແຫຼະບໍ່? ເຈົ້ານ້ອຍເຂົາກໍມາ ລາວຍັງຍາມໄຮ່ຍາມນາ ວ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລະໃຈເຮົາຊິຂາດ ເຂົາວ່າ.
ຄິດຮອດໃຈຊິຂາດ.
ດຽວພວກນັ້ນກໍມາເດ້ ກໍມາເພິ່ນວ່າ ມັນກໍດາບໆ ໄຫນບໍ່ເພິ່ນວ່າ.
ຈັກເຮົາຊິໄປກັນຮອດໃສແຫຼະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ.
ຈັກຍັງບໍ່ຈັກບ່ອນຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທັນຮູ້ບ່ອນຮອດບ່ອນໄປພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິມັນໄປບ່ອນໃດຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້.
ແຕ່ຊິໄປທ່ຽວຮອດໃສ ເຈົ້າກໍຢາກໄປທ່ຽວ.
ເອົາດີໆເດີ້ຫຼານ.
ຕັ້ງສະຕິສະຕັງເດີ້.
ກູຊິພາມຶງອອກໄກແກ້ວ ກູຊິມ້ຽນມຶງລະບາດນີ້. ແມ່.
ໂດຍ.
ລູກຊິມ້ຽນມັນ ອອກໄກແກ້ວມັນເລີຍ.
ແມ່ນ ຈັດການ
ໄປໄກໆ.
ຄືນີ້ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍຊິວ່າມາບອກສາວເອື້ອຍ ສາວເອື້ອຍວ່າເມືອບໍ່ໄດ້ຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍກໍເລີຍເມືອ ເພິ່ນຂ້ອຍເມືອປາໄດ້ ສາວເອື້ອຍວ່າຂ້ອຍເມືອບໍ່ໄດ້ຄົນແມ່ ຂ້ອຍກໍເລີຍເມືອນຳສາວເອື້ອຍ.
ຄືຊິບໍ່ໃຫ້ມັນອອກໄປນາບາດນີ້.
ນັ້ນແລ້ວ ບອກວ່າກັບເພິ່ນກໍເອງ ເພິ່ນກໍເອງກໍເວົ້າໄດ້ ຄຳຂ້ອຍອອກໄປນອນນາຂ້ອຍເປັນ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຈະອອກໄປຫຼັງ ຈະອອກມື້ນັ້ນລະ.
ເຈັບມັນຢູ່ໃນແມ່ສອນ ຍ່າງຕາມຫຼັງກັນເຂົ້າອອກເມືອນາຢູ່ຫັ້ນ.
ເພິ່ນກຳລັງມີສີມີແສງເພິ່ນເນາະ ຄຳຢູ່ນຳເຈົ້າກິນຫຍັງກະແຊບວ່າຊັ້ນ ກະແຊບອີ່ຫຼີລະພໍ່.
ໂອ້ຍ ເປີດຮອດໃຈຈະຂາດ.
ຄິດຮອດແມ່ສອນ ໃຈຊິຂາດ.
ແຊບ ເພິ່ນກິນກັບເຈົ້າ ກິນກັບເຈົ້ານະ ກັບພວກກຳລັງມີສີມີແສງວ່າ ເອີ.
ຈັ່ງນັ້ນກໍປູກລູກອີກແລ້ວ ເອີ ເອົາລົງ.
ເມື່ອວານນີ້ເມຍໄຫ້ເບິດມື້. ເປັນສາດ ຈະແລ້ວເຂົາກໍຊິເຊື່ອວ່າອີແມ່ໃສ່ຂອງມາລິສະໄໝ ເວົ້າຫຼິ້ນກັນຊື່ໆ.
ແມ່ມັນຊິປາຂອງທາງໃດ?
ເອົາຂອງລ່ຳຂອງລວຍດີກວ່າເນາະ ຄັນແມ່ນມີຂອງ.
ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າກໍນັ່ງຊິກໆມາຢູ່ຫັ້ນ ຫຼັງ ເຈົ້ານັ່ງຊິກໆໆ ເປັນຫຼັງມາຂ້ອຍເປັນຫຼັງ ເວະມາຈັ່ງຊີ້.
ສັງຄົມນີ້ກໍຢຸດແລ້ວ ຢ່າມາຢ່າລົວ.
ບອກຢູ່ ຜູ້ຂ້າເຂົາເວົ້າໄດ້ບໍ່ເລີຍ ຜູ້ຂ້າວ່າແນວນັ້ນ
ເປັນບ່າວ.
ບອກມັນກໍຟັງຢູ່ແມ່ ເພາະມັນອອກໄປແລ້ວກໍມັນກໍມີຄົນຊວນມັນເຮັດ.
ແມ່ນ ກັບ
ເຮົາຢາກຄ້ານຄໍຜູ້ມັນຊວນນະ ມັນຕາຍ.
ກໍຈົນເພິ່ນຕອບ
ຜູ້ຊວນກໍຜົວອີນິມນັ້ນແຫຼະ.
ຢາກມັກໄດ້ໂລດ ເຮົາຢາກໃຫ້ມັນເຫັນຢູ່ສະພາບຕອນທີ່ມັນເປັນຢູ່ດຽວນີ້ນະ.
ເລີ່ມທຳອິດກໍໄປຊື້ມາໃຫ້ພີ່ອ້າຍ. ຫຼາຍເທື່ອກໍຊີມນຳນັ້ນຕິ.
ແລ້ວຜູ້ຂ້າກໍວ່າ ເຈົ້າຢ່າເດີ ກໍຕອບຜູ້ຂ້າວ່າ ຢ່າເນາະ ໄປ
ຈະເປັນກໍໄປ ຈະໄປດຶງນ້ອງດຶງນຸ່ງເຂົ້າມາ.
ໄປແຕ່ອ້າຍເນາະ ເພິ່ນວ່າ ໄປແຕ່ລູກນ້ອງ.
ມັນຮູ້ເລື່ອງຢູ່ ມັນອັນນັ້ນຢູ່ ມັນຟັງຢູ່ ພໍອອກໄປແລ້ວກໍແອບ
ຕອນນັ້ນ
ພໍແກບເຂົ້າໄປລະອີຫຍັງບາດນີ້ ບໍ່ຈັກ
ຜູ້ຮ້າຍແລ້ວກໍໄດ້
ບໍ່ຈັກຜີເທົ່າໃດໂຕແລ້ວບາດນີ້ເຂົ້າມາ ມັນຫຼອນນະ.
ຢ່າເດີ້ພວກເຮົາ ເຫັນກູຊົ່ວຊິຊົ່ວນຳ.
ຕາຍກໍໄດ້
ຄົນນ້ອງນະມັນ
ສ່ຳນັ້ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປ.
ໂອ້ຍ ຫຼັ່ງເອີຍ ເຈົ້າເປັນອີກແລ້ວ ຂຶ້ນສູງແລ້ວເດີ້ ພວກເຂົາຂອງອອກສາກ່ອນ ນອນນາກໍເປັນ ກໍບໍ່ນອນນານະ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ກໍເວົ້າກໍວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າເປັນອີກແລ້ວຫຼັ່ງເອີຍ ເຈົ້າບໍ່ຟັງຄວາມຂ້ອຍເນາະ ບໍ່ໃຫ້ອອກນອນໄຮ່ນອນນາ.
ມຶງຊິຍິ້ມຫຍັງຫຼັ່ງ?
ເວົ້າຕາມຈິງເດີ້ ເຈົ້າເວົ້າຕາມ ຫຼັ່ງເອີຍ ເຈົ້າເປັນອີກແລ້ວບັດນີ້ ເຈົ້າກໍຕອບຂ້ອຍໄດ້ ກໍຕອບຫຍັງໄດ້ແຕ່ບາດດຽວເລີຍ.
ຫຼັ່ງ ມຶງເປັນໃຜດຽວນີ້?
ບອກເອົາ.
ມຶງເປັນໃຜ?
ບອກເອົານະແມ່.
ຫະ? ໃຜເປັນມຶງ?
ລຸງຊຽງ.
ເອີ ໄປ.
ພໍ່ແຊນ.
ເອີ ຈະແມ່ນຫຼາຍໂຕຄັກເນາະ.
ໂຕເທົ່ານັ້ນ ໂຕສອງນະບໍ່? ໂອ້ໂຫ ນີ້.
ສາມໂຕ.
ໂອ້ໂຫ ນີ້ຊິຊະ. ກໍໄດ້ໂອ້ໂຫ
ລຸງຊຽງ ລຸງອີຫຍັງ ມຶງຊິໄດ້ອອກມື້ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ລຸງຊຽງຊິໄດ້ອ່ານຕະຫຼອດ.
ກຳລັງເອົາເຂົ້າສານ ມຶງດູ ຫູຫອບກັນ.
ເຂົ້າໄປກອບນອນຄືນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ນອນເດ້ ລະບົບແຕ່ກໍເບິ່ງໃນປູແບະນັ້ນນະ ກໍຢ່າແລ້ວ.
ມຶງດູປູ ກະສອບນະ ກະເປົາ ຊິວ່າແນວໃດ.
ຢາກນອນລົງບໍ່? ນອນລົງໄປນອນ.
ເອີ ມັນນອນລົງແມ່ ມັນນອນ
ສານບໍ່ລະ ໂອ້ຍ ເອົາ ຄືເອົາກະໂດດ
ບໍ່ລະ ເຄິ່ງສອບ.
ນັ້ນແຫຼະຍັງວ່າ
ໃຫ້ມັນນອນລົງແມ່ ໃຫ້ມັນພັກຜ່ອນແມ່.
ນອນລົງ ນອນດີໆ ຄືນກໍຊິນັບໃໝ່ກ່ອນ.